สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ทุกคนต้องการมีสภาพเงินคล่องนะสภาพเงินการเงินคล่อง สุขภาพดี อายุยืนยาว ทุกคนต้องการสองอย่างเท่านั้นนะคะหนึ่ง wealth นะคะ wealth คือระบบการเงินระบบเงินตราทุกอย่างนะคะ ระบบ money can talk <laughs> wealth second healthness นะ wealth and healthness มนุษย์ในโลกใบนี้ต้องการสองอย่าง health wealth wealth หมายถึงสุขภาพเกี่ยวกับการเงิน <laughs> wealth หมายถึงระบบ economic ระบบการเงินทุกอย่างนะคะ ที่ดี Every human being we need only two things wealth and healthness health หมายถึง healthness หมายถึงสุขภาพที่ดีอ๋อโอเค เรามาเริ่มต้นคุยกันเรื่อง wealth การพัฒนานะคะ development of your wealth นะ W E นะ W นะอ๋อเดี๋ยว wealth wealth and health wealth wealth หมายถึง W E A L T H นะคะ wealth นะคะ หมายถึงสภาพการเงินนะคะ สภาพเศรษฐกิจ สภาพการเงินนะคะประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจดีมากๆเลย ประชาชนไม่ได้มีแต่คนรวยๆ สวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์กเป็นประเทศเล็กๆ แต่ว่าประชาชนกินดีอยู่ดีนะคะ ดูหอสมุดแห่งชาติ มาตรฐานโลกนะคะ ทุกอย่าง เราก็เปิดให้กับประชาชนเข้ามาใช้ฟรีนะคะ หอสมุดห้องสมุด ประชาชนมาใช้ฟรี ดีไหม ดีโคตรๆเลย หนังสือเป็นแสนๆเล่มนะมีทั้งหมดหกฟลอร์นะคะหกฟลอร์โอเคเนาะแล้วพี่กิมพูดตรงไหนดี ตรงนี้เนาะเราหน้าชัดดีนะมนุษย์เราในโลกใบนี้ต้องการสองอย่างนะคะ well and healthy นะคะ and healthy นะคะ well and healthy นะคะ มนุษย์ในโลกใบนี้เราต้องการสองอย่างเท่านั้นนะคะหนึ่งสภาพการเงินคล่อง economic คล่องนะคะ economic นะคะ การเงินระบบการเงินกินดีอยู่ดี กินหรูอยู่ดีนะคะ เหมือนพี่กิม <laughs> โอเคเนาะมนุษย์เราในโลกใบนี้ต้องการสองอย่างเท่านั้น เพื่อนๆต้องการแบบนี้ไหมนะคะ well and healthy นะคะสภาพการเงินคล่องนะคะ economic ดี กินดีอยู่ดี กินหรูอยู่ดี กินกินอยู่กินอยู่สบายๆอ่ะ ไม่ต้องทุกข์ร้อนไม่ต้องไป ในช่วงวัยที่ทำงานเราก็ต้องทำงานนะคะ จะหนักจะเบาฝรั่งทั่วโลกทั่วแผ่นดินนะคะ ทั่วโลกทั่วจักรวาลฝรั่งทำงานหนักนะคะ พอเขาเกษียณมาอยู่ตัวสบายโคตรๆนะคะ Good well and health นะคะนะคะนะคะคือมีสภาพการเงินสภาพเศรษฐกิจที่ดีคล่องอยู่ในประเทศที่ปลอดภัยนะคะ อยู่ในประเทศที่มีความปลอดภัยสูงในสภาพเศรษฐกิจทุกอย่างนะคะ economic เนาะเอ่อวันนี้ได้หน้าสปอตไลท์อู้สวยว่ะ สวยโคตรๆเลย <laughs> หน้าชนสปอตไลท์สปอตไลท์ <laughs> เนาะสวยได้หน้าสวย ไฟมันสว่างดีไม่ขมุกขมัวนะทุกคนต้องการมีสุขภาพดีใช่ไหมคะก็สองอย่าง that I need, I want and I hope, I wish for everyone can get it นะคะ good well and healthy นะคะ มีสภาพการเงิน สภาพเศรษฐกิจ สภาพธุรกิจดี อยู่ในประเทศที่เจริญนะคะหนึ่งเลือกสถานที่ประเทศที่จะอยู่นะคะ อยู่ในประเทศที่เจริญแล้วพัฒนาสูงสุดนะคะ ทุกด้าน ข้อที่สองอยู่ในทำเลที่ดีที่สุดนะคะ เลือกทำเลที่ดีที่สุดนะคะ ที่คมนาคมสะดวกสบายสำหรับตัวคุณเอง ข้อที่สามสุขภาพ <laughs> สุขภาพนี่สำคัญที่สุด สุขภาพมาอันดับหนึ่ง บางคนรวยล้นฟ้าแต่นั่งอยู่บนรถเข็นเอาไหม <laughs> ก็ไม่ดีใช่ไหมคะ บางคนรวยล้นฟ้าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นล้นเป็นนี่เป็นโรคสารพัดนะคะ sickness สารพัดนะคะ Many millionaire people, the sickness is no good. So when you getting old, when you get a pension นะ when you get pension or uh, when you get a pension, when you get uh, getting old, so you have a good time, you have a good healthy นะคะสุขภาพดีปังปังปังนะสุดเลิศนะคะสุดเลิศในชีวิตนี้ที่เกิดมานะคะ ที่เกิดเป็นมนุษย์ครบวงจรนะคะ ใช้ชีวิตให้ครบวงจรนะคะ ใช้ชีวิตให้ครบวงจรนะคะ ในการเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ เวลาเกิดเนี่ยเกิดทั้งยากนะคะเพื่อนๆ เกิดเนี่ยเกิดยาก กว่าพ่อแม่จะปฏิสนธิออกมาปั้นลูกออกมาให้เป็นตัวคนมีแขนมีขา มีหัวสมอง มีอวัยวะสามสิบสองประการที่สมบูรณ์ ครบวงจรนะสมบูรณ์นะคะ มันยากนะคะในการจะเปิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบบุญบุญสุดโขที่เกิดมาเป็นร่างมนุษย์ แล้วก็อวัยวะสามสิบสองประการ สมบูรณ์ไม่พิการนะคะ การเป็นเกิดมาเป็นมนุษย์นี่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์หนึ่งชาติใช้ให้คุ้ม เวลาอายุยังน้อยนะคะ when you อายุยังน้อย when you still young นะคะ ก็ work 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 ไปเถอะนะคะ work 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 อะไรก็ได้นะคะ when อายุสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเดี๋ยวคุณจะเบื่อไปเองนะคะ มีอาการเบื่อว่าเฮ้ยชีวิตแบบ อายุยี่สิบถึงสามสิบเนี่ยมันว่ะทำงานที่ไหนก็สนุกทำงานที่ไหนก็สนุกพออายุสามสิบห้าคุณเริ่มแบบ กูเบื่อ <laughs> กูระเบื่อชีวิต ประจำชีวิตมนุษย์เงินเดือนชีวิตประจำวัน <laughs> ไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ยทำงานแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นเงี้ยใช่ไหมหยุดสองวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยใช่ไหมฮะ มันก็ พอเริ่มสามสิบห้าทุกคนก็จะเบื่อเบื่อในการมีชีวิตแบบนี้แบบเออจำเจจำเจว่ะนะคะพอเริ่มอายุสามสิบห้า สามสิบหกก็เริ่มจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตว่าเฮ้ย กูเป็นผู้ประกอบการดีกว่านะคะ เริ่มต้นอยากมีอิสรภาพทางเวลา เริ่มต้นนะอายุสามสิบห้านะทุกคนจะมีความรู้สึกว่ากูอยากมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางเวลา freedom time ข้อที่สอง freedom life ไม่มีใครมาเป็นเจ้านายกดหัวกระบาลกูนะกูจะอยู่ตรงไหนก็ได้ทำงานที่ไหนก็ได้หาเงินตรงไหนก็ได้กินนอนตรงไหนก็ได้กูจะอยู่ประเทศไหนก็ได้ทั่วโลกทั้งโลกใบนี้สามร้อยกว่าประเทศในโลกใบนี้กูอยู่ที่ไหนก็ได้ ข้อที่สอง อิสรภาพทางชีวิต freedom life อิสรภาพอันดับหนึ่งเลยก็คือ freedom time อิสรภาพทางเวลา โอ้กูจะนั่งนอนตีลังกากูจะทำงานเมื่อไหร่ก็ได้กูจะตื่นขึ้นมาจากเที่ยงวันอยู่บ่ายสองโมงกูขึ้นมาทำธุรกิจของกู entrepreneur เป็นธุรกิจส่วนตัวไว้ผู้ประกอบการทำธุรกิจส่วนตัวเป็นผู้ประกอบการของกูกูเองกูขี้เกียจเป็นเบ๊ใครกูขี้เกียจไปนั่งรอรับเงินเดือนใครทำงานมาตั้งแต่อายุยี่สิบถึงอายุสามสิบห้า คุณก็สามารถเก็บเงินได้เยอะแยะแล้วนะคะ เก็บเงินฝากธนาคารใช้ครึ่งหนึ่งเก็บครึ่งหนึ่งนะคะ เก็บครึ่งหนึ่งใช้ครึ่งหนึ่งจากอายุยี่สิบถึงสามสิบห้าก็คือสิบห้าปีใช่ไหมคะถ้าคุณเก็บใส่ธนาคารเงินเดือนคุณเก็บธนาคารนะกฎเหล็กต้องใช้กฎเหล็กกับตัวเองพี่คิมใช้กฎเหล็กกับตัวเองนะคะพี่คิมใช้กฎเหล็กกับตัวเองก็คือยี่สิบถึงสามสิบห้า กูเอาเงินฝากธนาคารครึ่งหนึ่ง ของอัตราเงินเดือนอีกครึ่งหนึ่งเอามาใช้ ส่วนตัวในชีวิตประจำวันนะคะ อพออายุสามสิบอุ้ยเริ่มแล้วพี่กิมเริ่มเป็นผู้ประกอบการธุรกิจประกอบการด้วยตัวพี่กิมเองตอนอายุยี่สิบเจ็ด เจ็ดปีเท่านั้นนะที่ทำงานเป็นลูกจ้างประจำเขาเจ็ดปี ที่บ้านเมืองเรานะเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการคืออายุยี่สิบเจ็ด อยากมีอิสรภาพทางเวลาอยากมีอิสรภาพทางการเงินอยากมีอิสรภาพ ทุกอย่าง ในชีวิต มา ค้นหาความมีอิสรภาพ freedom and freedom economic เออนะข้อที่สามข้อที่สาม หนึ่งสองอิสรภาพทาง เวลาข้อที่หนึ่ง